นายสืบศักดิ์ สำราญกิจ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนบ้านผู้เตย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เกิดเมื่อวันที่ 21 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2495 ที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 80/2 ตำบลผู้ขาม อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ชีวิตครอบครัว สมรสกับนางรจนา สำราญกิจ มีบุตรสาว2 คน ประวัติด้านการศึกษา นายสืบศักดิ์ สำราญกิจ จบชั้นประถมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ที่โรงเรียนศรีอรัญโยไทย อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนอรัญญประเทศจังหวัดปราจีนบุรี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนผดุงศิษย์พิทยาเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขาคณิตศาสตร์และเคมี ระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก สาขาการบริหารการศึกษา สาเหตุหนึ่งจากความล่าช้าในการศึกษาในระดับปริญญาตรี ต้องใช้เวลาถึง 6 ปี เนื่องจากวันที่ 16 ตุลาคม 2519 ได้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างนักศึกษากับรัฐบาลในสมัยนั้น นักศึกษาส่วนหนึ่งไม่พอใจการบริหารงานของประเทศ จึงได้เรียกร้อง รวมไปถึงนายสืบศักดิ์ สำราญกิจ ต้องเข้าป่าเพื่อต่อสู้กับทางการเมืองในนามของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย โดยใช้ชื่อว่าสหายแหลม จึงทำให้เกิดความล่าช้ากับการศึกษาในระดับปริญญาตรี ประวัติการทำงาน นายสืบศักดิ์ สำราญกิจ เริ่มรับราชการครูเมื่อวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2530 ที่โรงเรียนบ้านลำกระทิง ตำบลภูน้ำหยด อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ 1 ตุลาคม 2538 ดำรงตำแหน่งอาจารย์2โรงเรียนบ้านลำกระทิง 1 มิถุนายน 2543 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 6 โรงเรียนชุมชนบ้านผู้เตย ตำบลผู้เตย อำเภอวิเชียรบุรี 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2545 ดำรงตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 7 โรงเรียนชุมชนบ้านผู้เตย 1 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2549 ครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนชุมชนบ้านผู้เตย และตำแหน่งสุดท้าย 1 เมษายน 2551 ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ 25 ปี 2 เดือน จากการรับราชการตลอดระยะเวลา 25 ปี ซึ่งเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น ทวีตริตาภรณ์ช้างเผือกหรือทช.ผลงานที่น่าภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ในฐานะหัวหน้างานกิจการนักเรียน ส่งสภานักเรียนเข้าประกวดงานศิลปหัตถกรรม ระดับภาคเหนือครั้งที่ 61 และได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง จากรางวัลที่น่าภาคภูมิใจอีกหนึ่งรางวัล ได้รับรางวัล 100,000 ครูดีจากคุรุสภา สำหรับข้อคิดและข้อเสนอแนะแก่ข้าราชการรุ่นหลัง เป็นบทกวีที่น่าฟังทีเดียว เพียงหวังจะเฟื่องฟุ้ง หรือจะมุ่งมาศึกษา เพียงเพื่อปริญญา เอาตัวรอดเท่านั้นหรือ แท้ควรสหายคิด ร่วมตั้งจิตและยึดถือ รับใช้ประชาคือปลายทางเราที่เล่าเรียน
ความประทับใจที่ข้าพเจ้าได้รับจากการทำงานณโรงเรียนชุมชนแม่เตยแห่งนี้ อันที่หนึ่งคือคณะบริหาร ที่ท่านให้ความใกล้ชิดความอบอุ่น แล้วก็บ่มเพาะ ข้าพเจ้าขึ้นมานะจากระบบที่ดีในการวางไว้ จึงได้แก่การแบ่งงานรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบชัดเจน เริ่มต้นจากจุด เริ่มต้นกระบวนการดำเนินการและ จุดสุดท้ายในการสรุปโครงการ ด้านที่สอง ให้การสนับสนุน ให้การปรึกษาให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ สามท่านให้ความสนใจเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ดูแล ให้กำลังใจ ให้กับข้าพเจ้าตลอดมา ด้านที่สองก็คือความอบอุ่นที่ได้รับจากคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนณโรงเรียนแห่งนี้ ครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีมาตลอด ด้านที่สามคือด้านความก้าวหน้าในอาชีพราชการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามาย้ายมาที่นี่ตั้งแต่เป็นอาจารย์2ระดับ6เป็นอาจารย์3ระดับ7อาจารย์2ระดับ7และครูชำนาญการสุดท้ายณบัดนี้ก็ได้ครูชำนาญการพิเศษ สำหรับสิ่งที่จะฝากให้กับ คนรุ่นใหม่ที่ยังอยู่ บนในการเดินบนเส้นทางวิชาชีพครู1ต้องเดินด้วยความมุ่งมั่น2เรียนรู้องค์ความรู้ใหม่อยู่ตลอดเวลาและ3จะต้องเป็นนักบริหารจัดการตนเองที่ดี ครับขอบคุณมากครับ